โอ้ย ซอยแน่พี่น้อง ซอยแน่ ฮ้อน <laughs> อู้งาน อู้งานพี่น้อง เมื่อยฮ้อนเด้ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอู้งาน แต่ยังบ่ฮอดเลิกงานดอก สิพามาเบิ่งผักบุ้งงามงามพี่น้อง เดี๋ยวเลิกงานจังสิมาเก็บให้เบิ่งเด้อนี่ แนมเบิ่งแน่นี่ ป๊าดที่โธ่พี่น้อง เห็นบ่ งามอีหลีอีหลอ อืมเด็ดเท่าไดเพิ่นแฮงงาม เบิ่งในยอดมันนี่แบบอย่างอ่อนๆเลย เห็นบ่พี่น้อง งามอีหลี ป๊าดที่โธ่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ชลบุรี แดดชลบุรีซะมาฮ้อนซะมาอ้าวแท้ ตายแนวนี่ ฮ้อนอีหลี เดี๋ยวสิมาเก็บผักบุ้งเนาะ จักหน่อยก็เลิกงาน พักเบรก สิบเอ็ดโมง เก็บตอนนี้ก็คืออันโพด ยังบ่ทันละฮอดเวลาเนาะพี่น้อง ห้วย อีหยังโตนลงบาดนี่ กบบ่ ผักบุ้งงามๆจ้าพี่น้อง ผักบุ้งงามคักงามแน่ ผู้ทางผู้ ตามคลองน้ำข้างๆ อันพาม อันนี้สวนกล้วยเนาะ ปีก็มี กล้วยก็ซ้ำสิกินเด้อพี่น้องเด้อ หากบ่ค่อยอยาก มีหลายก็บ่ค่อยอยากกิน เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า